งบไตรมาส 2อ่ะมันจะเป็นงบหน้าสด ใช่ไหมครับพี่เอก
ครับ ครับ
เป็นงบหน้าสดก็คือมันไม่มีใครตกติกทางด้านบัญชีละของจริงมันออกมาแต่พอของจริงออกมามันก็แย่จริงๆแต่ข้อดีก็คือมันไม่ได้แย่ไปกว่าคาด
อืม
และหลายๆบริษัทอ่ะออกมาแล้วมันแกร่งขึ้นปัจจุบันเนี่ย
ครับ
EPS มันจะถูก downgrade ลงมาแต่ดอกเบี้ยเราอ่ะมันมาถึงทางตันที่ 2.25 เนี่ยแน่นอน valuation ตึงๆเนี่ยก็คือ
ครับ
1,570 เนี่ยคือตึงสุดขีดแล้วสำหรับเซ็ต
อืม
ตึงมากแต่ว่าไปไกลเกินกว่านี้ก็พร้อมโดนกระตุกลงแต่อย่างที่ผมบอกว่าเราอาจจะมี performance ที่ดีที่สุดแล้วก็ทั้งค่าเงินบาทและก็หุ้นหมายความว่าต่อให้เราโดนกระตุกลงเราก็จะไม่ได้ลงเยอะเราจะค้างอยู่ที่บริเวณแถวนี้แหละที่บ้านเรายืนขาแข็งนี่ค่อนข้างเป็นไปตามคาด
อืม
ข้างเป็นไปตามคาดว่าเราจะยืนขาแข็งได้นะครับ
ครับ
แนวความคิดว่าทำไมเรายืนขาแข็งได้มันมาจากเรื่องค่าเงินบาท
อืม
นะครับว่า ผมเนี่ยเชื่อก่อนว่าค่าเงินบาทเราเนี่ยจะมี performance ที่ดีที่สุดในเอเชียก่อน นะครับ
ครับ
สาเหตุที่เชื่อว่าเงินบาทจะมี performance ที่ดีที่สุดเนี่ยเพราะมันต้องย้อนกลับไปเมื่อ2อาทิตย์ที่ผ่านมาว่า บรรดาพวก global house ต่างๆอย่างพวก JP Morgan นะครับ
อืม
Goldman Sachs นะครับ
อืม
เขาก็มีออก paper แล้วว่าจะ เชียร์ให้ซื้อเงินบาทเชียร์ให้ลุยบาท
อืม
เพราะว่ามองว่าพอเรามีพัฒนาการการเมืองที่ดีขึ้นเนี่ยด้วยความที่ปีนี้เนี่ยเรามี performance ที่ค่อนข้างแย่เนี่ย มันจะกลายเป็นเหมือนsafe haven นะ
อืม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 
น่าจะมีโอกาสที่จะพลิกฟื้นขึ้นมาได้อะค่าเงินบาทเขาเล็งไปที่ค่าเงินบาท
แต่ต่างชาติก็ไม่เข้ามานะ
อ่ะอันนี้คือเขาเล็งที่ค่าเงินบาทก่อน
ครับ
พอมันเล็งที่ค่าเงินบาทเนี่ยไอการหวังผลมายังหุ้นเนี่ยโอเคมันยังช้าอยู่อันนี้ไม่เป็นไรอะครับแต่แค่เอาค่าเงินบาทเขามองว่าค่าเงินบาทเนี่ยมันจะต้องมี performance ที่ดีเนี่ย แล้วก็เชียร์ให้ซื้อเนี่ยแค่นี้ก็ทำให้อุ่นใจว่า
อืม
แม้ว่าโลกจะมีความผันผวนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าเราอาจจะเป็นที่หลบภัยได้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยเผอิญ เราเนี่ยกลายเป็นทางเลือกที่เขาอยากจะมาหลบกัน ก็เลยทำให้เป็นไปได้สูงที่หนึ่งนอกจากเงินบาทจะมี
อืม
performance ที่ดีที่สุดในเอเชียเพราะในช่วงเวลาที่อเมริกาแย่เนี่ย bond yield ก็แย่เนี่ยดอลลาร์มันจะแข็งมาก
อืม
เราเนี่ยจะไม่ได้อ่อนค่ามากมายนักหรือต่อให้อ่อนเราก็จะอ่อนน้อยที่สุดในเอเชียอันนี้อันที่หนึ่งนะอันที่สองตลาดหุ้นเราเนี่ยเผอิญมันติดลบมาเยอะตั้งแต่ต้นปี
อืม
10% นะ การที่ตลาดหุ้นอเมริกามันจะลงอะไรเนี่ยเราก็จะเป็นอย่างที่วันนี้ครับคือมันยืนขาแข็งได้และมันจะเริ่มมีกระแสการเก็งเรื่องหนึ่งก็คือว่าก่อนหน้านี้เรามองว่าพอเรามีเสถียรภาพการเมืองดีอะไรดีหุ้นก็ต้องตอบรับดีสิใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้ผมว่าจะเริ่มมีธีมใหม่ฮะพี่เอกว่าแล้ว4ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะมีอะไร
ครับ
มันจะแตกต่างแล้วคนจะเริ่มคนตอนที่ผ่านมาเราจะไม่ชินเราจะชินแค่ว่าการเมืองนิ่งหรือไม่นิ่งเราจะชินกับภาพ8ปีว่าทุกอย่างมัน
อืม
monotone นะฮะมันไปเรื่อยๆแต่ถ้ามาคิดดีๆเดี๋ยวมันจะต้องมีธีมในการเล่นธีมแน่นอนครับว่า4ปีข้างหน้า4ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะเป็นไปได้แค่ไหน ซึ่งถ้าคิดดีๆอ่ะน่าสนใจนะครับ
อืม
ตอนนี้มันเป็นครั้งแรกในรอบ17ปีนะฮะที่เราได้นายกรัฐมนตรีที่มาจากเป็นแบบเป็นภาคธุรกิจแบบ
ภาคเอกชน
ตรงๆอ่ะตรงๆแบบเป้งๆเลยเราอาจจะบอกว่าตอนเพื่อไทยสมัยก่อนเป็นคุณยิ่งลักษณ์โอ้ยตอนนั้นคุณยิ่งลักษณ์เขาทำ
อืม
SC S ก็จริงแต่เหมือนแบบ
อืมอืมแต่ไม่ได้ทำเอางี้เป็นว่าคืออย่างคุณเศรษฐาก็ทำมาตั้งแต่แรกเอาตรงๆอ่ะ
เอ ออย่างนั้นเลยฮะก็คือความชัดเจนในการกำหนดทิศทางกลยุทธ์ธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยการขับเคลื่อนเนี่ยโอ้
อย่างคุณทักษิณอย่างเงี้ย อืม
มันเป็นนี่เป็นครั้งแรกในรอบ17ปีที่เราได้คนจาก
ใช่ใช่ ก่อนหน้านี้ก็มีคุณทักษิณนะคุณทักษิณที่เป็นภาคเอกชนแล้วก็จะมีจริงๆคุณบรรหารก็เหมือนภาคเอกชนด้วยนะแกก็ทำรับเหมานะคุณบรรหาร
เอกชนแล้วก็ ใช่ แต่ว่าเราไม่นับอันนั้นมันคือหลังมันคือนู่น20ปีแต่ว่าคุณทักษิณอันนี้ผมนับตั้งแต่คุณทักษิณจนถึงตรงนี้มันคือ17ปี
อ่า อ่า ถูกถูกถูก
นะครับเพราะว่าเป็นพลเอกสุรยุทธ์มาเป็นคุณสมัครเป็นคุณสมชายเป็นคุณอภิสิทธิ์เป็นคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย
ส่วนใหญ่ข้าราชการทั้งนั้น
ส่วนใหญ่แล้ว monotone นะฮะฉะนั้น
อ่า
มันก็เลยมีเรื่องน่าตื่นเต้นว่าถ้าเราดู ลองไปนั่งคิดในสิ่งที่ครอบงำสมองคุณเศรษฐากับสิ่งที่8ปีที่ผ่านมาสิ่งที่ความเป็นคนพลเอกประยุทธ์เนี่ยแน่นอนมันจะแตกต่างกันแน่นอน
ใช่ใช่ใช่
ความ aggressive มันจะมีสูงมากขึ้นนะครับความดันทุลังก็จะมีสูงมากขึ้น
ถูก
ฉะนั้นในปี2ปีแรกอ่ะ
ผมมองสมัยคุณเศรษฐามีความเปราะบางอยู่เรื่องเดียวอะเรื่องความมั่นคง เรื่องอื่นเนี่ยผมไม่ค่อยเป็นห่วงนะเพราะว่าเขามาจากภาคเอกชน
จริงๆแล้ว2อย่างครับความมั่นคงหนึ่งแล้วก็
อืม
สถานะทางด้านการคลังสองซึ่ง
อ่าอ่าใช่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 
ไอ้ทั้งสองอย่างเนี่ยกว่าเราจะเห็นมัน เป็นปัญหาเนี่ยอาจจะต้องรอสัก2ปี3ปี
อืมอืมอืม
ใน 1-2 ปีเนี่ยผมว่ามันมีความกระตุ้นแล้วก็ตลาดอาจ จะตอบรับกับเรื่องนี้ในทางที่ดีฉะนั้นแม้ว่าปัจจุบัน
อืม
valuation ของ Set Index เนี่ย ตึงๆนะฮะ1ดอกเบี้ยเราสุดที่ 2.25 ละสัญญาณจากดร.เศรษฐพุฒิชัดเจนมาก 2.25 เนี่ยแหละ แต่ปัญหาเราจะอยู่ที่ EPS ปีนี้มันจะต้องถูก downgrade ลงมาเพราะว่า
อืม
earning ไตรมาส 2 มันอย่างเฮียเลยอย่างที่เราคุยกันนะครับคือตอนก่อนหน้านี้เราอธิบายกันไปแล้วว่างบไตรมาส
อืม
2อ่ะมันจะเป็นงบหน้าสด ใช่ไหมครับพี่เอก
ครับ ครับ
เป็นงบหน้าสดก็คือมันไม่มีใครตกเตกทางด้านบัญชีละของจริงมันออกมาแต่พอของจริงออกมามันก็แย่จริงแต่ข้อดีก็คือมันไม่ได้แย่ไปกว่าคาด
อืม
และหลายๆบริษัทอ่ะออกมาแล้วมันแกร่งขึ้น
ครับ อืม
ใช่ไหมครับทีนี้ปัจจุบันเนี่ย EPS มันจะถูก downgrade ลงมาแต่ดอกเบี้ยเราอ่ะมันมาถึงทางตันที่ 2.25 เนี่ยแน่นอน valuation ตึงๆเนี่ยก็คือ
ครับ
1,570 เนี่ยคือตึงสุดขีดแล้วสำหรับเซ็ต
อืม
มากแต่ว่าไปไกลเกินกว่านี้ก็พร้อมโดนกระตกลงแต่อย่างที่ผมบอกว่าเราอาจจะมี performance ที่ดีที่สุดแล้วก็ทั้งค่าเงินบาทแล้วก็หุ้นหมายความว่าต่อให้เราโดนกระตกลงเราก็จะไม่ได้ลงเยอะเราจะค้างอยู่ที่บริเวณแถวนี้แหละ
อืม
ค้างหรืออาจจะมีเหลื่อมๆขึ้นไปด้วยตามความหวังเรื่องของ domestic consumption ในประเทศมันจะมีความหวังกระตกเราเรื่อยๆนะครับ
ครับ อืม
ส่วนปีหน้าเราจะไปลุ้นการฟื้นตัวได้ เพราะว่ายังไงปีหน้าเราก็ต้องได้ใช้งบปี67แน่ๆอยู่แล้วนะครับแล้วการขับเคลื่อนเนี่ยมันจะแบบ
อืม อืม
แจกแหวกแหลกแจกแหลกแหวกสะบัดอะมันจะกระตุ้นได้ในทุกๆมันจะมีมุกมากระตุ้นเรื่อยๆมันจะไม่ใช่มันต้องมานั่งรอปลายปีคนละครึ่งหรือช็อปดีมีคืนรอปลายปีมันจะไม่มีมันจะมาเป็นชุดๆตลอดทั้งปีแน่ๆในปีหน้านะครับก็
อืม อืม
ผมก็เลยมองว่าปีนี้หนึ่งเราจะเริ่มลงยาก เราจะเริ่มลงยากเราอาจจะไม่ได้ขึ้นนะเพราะว่ามันติดที่เรื่อง valuation แต่เราจะไปลุ้นหนึ่งการฟื้นตัวหรือการเติบโตที่ดีในปีหน้าอาจจะตอบรับเลยตั้งแต่ปลายปีนี้ก็ได้หรือจะต้องรอไปปีหน้าก็เป็นไม่ได้เพราะว่าปลายปีนี้อาจจะต้องโดนเรื่องอเมริกาโดนถล่มเละก่อนนะฮะเราอาจจะต้องโดนกดดันบ้างแต่เราจะเอาอยู่นะครับเหมือนกับวันนี้ยืนขาแข็งได้นะครับ
ครับ อืม อืม ครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วฟังจากคุณประกิตคือนักลงทุนจะทำตัวยังไงคือเหมือนหลายเรื่องนิเกทีฟแต่ฟังความหวังคุณประกิตคือ น่าจะขึ้นนะใช่ไหม
ลงยากก่อนแล้วกันครับในไปทางลงยากแล้วด้วยความที่มันลงยากแบบนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสสำหรับคนที่ selective เก่งๆเพราะตลาดมันไม่ได้ลงมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะนิ่งๆมันจะแบบแง่ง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 ตลาดต่างประเทศก็ลงไปใช่ไหมฮะแต่เราอ่ะมันถ้าเรา
ครับ อืม
selective ดีเราจะได้ตังค์สังเกตได้เลยวันสองวันนี้โอ้ได้ตังค์อย่างง่าย
อืม
นะครับก็
อืม
ผมคิดว่าเรา selective ได้แล้วก็เน้นไปที่พวก domestic consumption มันจะปลอดภัยที่สุดแล้วก็ได้ลุ้นกระตุ้นได้เรื่อยๆนะครับตัวที่มองว่าตอนนี้เป็นตัวเด่นมากๆเลยสำหรับผมแล้วเนี่ยต้องเป็นพวก consumer finance เพราะมันอยู่โซนล่างแล้วก็
อืม
ทิศทางด้วยนโยบายของรัฐต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้ความกังวลไอ้หนี้ภาคครัวเรือนเนี่ยมันจะเบาลงรวมไปถึงหนี้เสียมันก็จะเบาลงบรรดาพวก
อืม
consumer finance จะได้ประโยชน์ในสถานการณ์นี้มากๆนะครับ ตัวเบอร์หนึ่งในตอนนี้ก็คือ
อืม
JMT
นี่กำลังจะเชียร์ใช่ไหมกำลังจะแนะนำว่าให้ซื้อหุ้นconsumer
ใช่
finance อย่าง JMT ก็เล่นจากล่างเลยนะถ้าราคาแถวนี้ก็ถือว่าขึ้นมาแล้วแต่ยังไม่เยอะ
ใช่ครับ ใช้ JMT ผมว่าลุ้นกำไรครึ่งปีหลังมันควรจะต้องดูดีหรือไม่แย่ไปกว่าครึ่งปีแรกแล้ว
อืม
นะฮะ
อืม
แล้วก็ยิ่งปีหน้าด้วยโอ้โหยิ่งมีแรงส่งจากรัฐบาลกระตุ้นด้วยโอ้โหแล้วยิ่งพี่เอกเปิดกราฟอย่างนี้เห็นไหมฮะดูน่าเล่น
อืม
ดูน่าลิ้มลองแผลบๆนะฮะ JMT นะครับดูน่าสนใจมากนะครับ
อืม อืม ครับ
ก็อันนี้ก็อันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ย ถ้าเกิดคุณไม่อยากต่อ JMT กันก็เอาชโยก็ได้
อืม
ไอชโยก็มาแบบเนียนๆเลยฮะ เห็นไหมกลับมาแบบวูบขึ้นมาดูสวยพร้อมไปต่อใช่ไหมครับอันนี้คือตัวที่2ตัวที่3เลยอ่ะผมอ่ะลองมานั่งคิดเราเป็นแบบรัฐบาลแบบสไตล์แบบไทยรักไทยสไตล์แบบเพื่อไทยเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
อะไรมันๆนะฮะ ออกนโยบายแต่ละทีนี่คือคน
ประชานิยมแน่นอนไม่ต้องห่วง
นอกจากประชานิยมแล้วแต่ละโปรเจกต์เนี่ยมันจะเป็นโปรเจกต์ที่อาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนผลประโยชน์แอบแฝงเช่นอาจจะเปลี่ยนรถราชการทั้งหมดเป็น
อ่าอ่าอ่า
EV car
<laughs> เออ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 
หรือวันตำบลมีวันคลินิกอะไรเงี้ยครับพี่เอกวันตำบลวันคลินิกวันตำบลแบบมีศูนย์ไตอย่างเงี้ย
เออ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  เออเออ
มา พวกเนี้ยมันจะมีใครสักคนหนึ่งอ่ะที่ได้ประโยชน์แบบเนียนๆ นะครับซึ่งผมอ่ะก็เลยจะเล็งไปที่
อืมอืมอืม
NEX เห็นไหม
อืม
คือเก็บไว้ก่อนมีไม่มีไม่รู้แต่ถ้ามีนะโอ้โห ลองคิดภาพดูฮะใช่ไหม NEX อะก็ได้ลุ้น
ครับ
เพราะนั้น
อืม
JMT CHAYO NEX เราก็ เล่น selective ไปมันเป็นช่วงเวลาที่สนุกกับการได้ select อะครับตอนนี้แบบ เล่นกับเราต้องแบบพยายามคิดแบบความเป็นไทยรักไทยคิดแบบเป็นเพื่อไทยแล้วเราจะสนุก